การท่องเที่ยวนับได้ว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดใจ ประการสำคัญคือเปิดโลกทัศน์ให้เราได้รู้ได้เห็น หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งวิถีชีวิตผู้คน โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี วิวทิวทัศน์ที่แปลกหูแปลกตา อธิบดีพาเที่ยวจะพาท่านไปเที่ยวแบบสบายกายสบายใจ โดยได้ทั้งความรู้ความคิดเห็นต่างๆ และความเพลิดเพลิน เจริญหูเจริญตาไปด้วย อธิบดีพาเที่ยวจะพาท่านไปท่องเที่ยวตามสถานที่น่าสนใจทั้งไทยและเทศ ขอเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้
สถานีแม่กลองเป็นสถานีรถไฟที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปเอเชียนะครับ วันนี้นะครับรถไฟก็ยังไม่ได้เวลาที่จะออกครับ นักท่องเที่ยวต่างก็นะครับมาถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพบรรยากาศของสถานีแม่กลองนะครับ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ที่สถานีแม่กลองนี้เป็นสถานีรถไฟเล็กๆครับ แต่ว่าก็ได้รับความนิยมในแง่ของเป็นสถานีที่ผ่านในตัวตลาด ซึ่งชาวบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ค้าก็ค้าขายกันอยู่ตามปกตินะครับ แต่ว่าพอเวลารถไฟผ่านมา เขาก็จะเอาร่มที่กางออกมาครอบรางรถไฟนั้นนะครับหุบลงเพื่อให้รถไฟผ่านไปได้นะครับ ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะครับ ท่านก็จะได้เห็นนะครับ ห่างจากกรุงเทพก็ไม่ไกลครับ สถานีแม่กลองนี่นะครับ ก็ประมาณขับรถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ถนนหนทางดีครับ และที่บริเวณสถานีรถไฟแม่กลองนี้นะครับ ก็มีเวลาของรถที่จะเข้าออกอยู่ก็วันละประมาณ 7 ครั้งนะครับ ซึ่งก็ท่านก็สามารถที่จะดูเวลาได้นะครับว่าท่านจะได้มาดูในช่วงเวลาใดนะครับที่รถไฟจะวิ่งผ่าน และแม่ค้าแม่ขายก็จะเอาร่มหุบลงครับนี่ครับ ตอนนี้กันนักท่องเที่ยวก็กำลังรอรถไฟที่จะเคลื่อนขบวนอยู่นะครับ จากสถานีแม่กลองครับ ขณะนี้รถไฟเคลื่อนขบวนจากสถานีแม่กลองครับ ผ่านตลาด ในย่านชุมชนที่เขามีค้าขาย นะครับท่ามกลาง นักท่องเที่ยวที่มารอบันทึกภาพ ขบวนรถที่จะผ่านมีการหุบร่มนะครับ ของร้านค้าร้านขายซึ่ง ก็ถือได้ว่า มีปกติ วันละ 7 เที่ยวครับ อยู่ชิดกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่า ขบวนค่อยๆเคลื่อนไป นะครับ วันหนึ่งมี7 เที่ยว ที่ผ่าน สถานีแม่กลอง และก็เป็นจุดสำหรับให้นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูป มาดู นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของ ประเทศไทยเราที่แม่กลอง สมุทรสงครามครับ ตลาดร่มหุบครับ ขบวนรถก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับมีประมาณ5โบกี้ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยร่มก็จะหุบลงมาทันทีเลยนะครับโดยเมื่อรถไฟผ่านไปแล้วนะครับ บรรดาแม่ค้าแม่ขายนักท่องเที่ยวก็จะค้าขายกันตามปกติ สถานีข้างหน้านี่เป็นสถานี บ้านแหลมสถานีมหาชัยครับ ซึ่งก็ รถไฟเขาก็จะมีถนน คือรางของเขาอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แม่ค้านะครับก็มาขาย นะครับก็ถือได้ว่าอยู่แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ในการค้าขาย ในพื้นที่แถบนี้ครับ มีมานานแล้วครับหลายปีแล้ว สำหรับ สถานี ร่มหุบนะครับ นักท่องเที่ยวที่มานี่ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศยุโรป เกาหลีจีนญี่ปุ่น นะครับหลายสัญชาติครับเป็นที่รู้จักกันของทั่วโลกนะครับสำหรับสถานีแม่กลองแห่งนี้ครับ ติดตามรับชมอธิบดีพาเที่ยวในตอนต่อไปนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการหาภาพสถานที่ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวดีๆมานำเสนอให้ท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ